ข่าวล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วครับ คือ ทีมชาติไทยเนี่ยได้มีการขยายสัญญามาซาทาดะ อิชิอิออกไปอีก สอง ปีครึ่ง คืองี้ครับ คือถ้าเกิดนาตุกเนี่ยเขามีตะเล็บแก๊ปใช่ไหมทางเกรียนบอลไทยก็มีเป็นตะล็อกก๊อกครับ ซึ่งเป็นโดรนแมลงวันที่บินอยู่ในสมาคมครับเขาส่งข่าวมาให้บอกว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ หรือช่วงเช้าอะไรสักอย่างเนี่ยมาดามแป้งครับ คุณนวลพรรณ ล่ำซำในฐานะของนายกสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ก็มีการ เจรจาแล้วก็ขยายสัญญาของมาซาทาดะ อิชิอิออกไปอีก สอง ปีครึ่งนะครับ ว่าง่ายๆก็คือจบเอาตอนหลังบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ช่วงเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีเหมือนเป็นสัญญาใจกันนะว่าจะเซ็นกันก่อนประมาณ สาม เดือน จากนั้นเนี่ยถ้าคุณแป้งเนี่ยได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมนะครับ ก็จะทำการขยายสัญญาออกไปก็อย่างน้อย สอง ปี ซึ่งล่าสุดก็คือเป็นตัวเลขที่ สอง ปีครึ่งนะครับสำหรับทางมาซาทาดะ อิชิอิส่วนเรื่องผลงานนะครับ คือไม่ได้ว่าแบบขยายเฉยๆนะ เพราะว่าผลงานช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเล่นในสไตล์ที่แบบ ดูน่าเชียร์แล้วก็ดูสนุกขึ้นนะครับ ผมว่า อาจจะเป็นรากฐานที่ดี อาจจะเป็นการวางแผนที่ดีในอนาคตก็ได้เช่นกัน ซึ่งการเซ็นสัญญาของอิชิอิเนี่ยนอกจากเซ็นสัญญาในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติไทยแล้วเนี่ยอีกหนึ่งหน้าที่ครับที่เขาได้รับมอบหมายก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าต้องการให้รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่และ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็หลังจากประกาศออกมานะครับ ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆ ออกมาพูดมากมายเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า คอมเมนต์ของแฟนๆ เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาหรือการขยายสัญญาครั้งนี้เป็นยังไงนะครับ ผมไปดูจากเพจของมาดามแป้งนะครับ โอเค คนแรกคุณนันทกรนะครับบอกว่าชอบครับ ขอบคุณมาดาม และขอบคุณโค้ชอิชิอิที่เลือกทีมชาติไทย ผมรักคุณ ผมในฐานะแฟนบอลขอให้กำลังใจครับ คุณต้อยติ่งนะครับ บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับมาดามค่ะ ขอให้ยกความตั้งใจของมาดามและสมาคมฟุตบอล ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณเอกนะครับบอกว่า ห้า ปีไปเลยครับ ยาวๆอิชิอิโค้ชที่เราตามหามานานทำงานดีขยันมากๆ คุณบุญเรืองนะครับ บอกว่า รอชมกึ๋นอิชิอิกัน ฟ้าฟุตบอลไทยยุคใหม่คงสดใสขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคง คุณกิตติสันบอกว่าชอบโค้ชคนนี้ทำงานเก่งตอนคุมสมุทรปราการเอาชนะท่าเรือแล้วชนะบุรีรัมย์ถึงถิ่นขาดลอย อื คุณพันธนันบอกว่ามาถูกทางแล้ว Japan Way ยาวไปเลยครับ คุณปฏิวัติบอกว่ายินดีกับโค้ชอิชิอิสำหรับสัญญาระยะยาว ดีงามครับ แต่ชุด ยู ยี่สิบสาม อยากได้โค้ชเก่งๆมาคุมสอนเด็กๆครับ คุณบัณฑิตบอกว่าแล้วถ้าทีมชาติไทยไม่ได้เข้ารอบต่อไปอิชิอิจะทำอะไรในระหว่าง สอง ปีนั้นครับนะ คอมเมนต์นี้น่าสนใจครับ โดยรวมนะครับก็คอมเมนต์ไปในทิศทางที่ดีครับ ชื่นชมอิชิแล้วก็หวังว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยจะยกระดับทีมชาติไทยให้ให้ก้าวขึ้นไปสูงยิ่งกว่านี้นะครับ และโปรแกรมต่อไปครับ ทีมชาติไทยก็จะ เล่นบอลโลกรอบคัดเลือกกับ เกาหลีใต้นะครับ ช่วงประมาณกลางเดือนค่อนไปทางปลายเดือนมีนาคมนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องโค้ชก็คือเจอร์เก้นคลินส์มันเขา ถูกไล่ออกไป <laughs> ว่าอย่างนั้นเถอะไล่ออกไปแล้วก็ตอนแรกก็จะมีการแบบจะดันใครมาดีมีจานปาร์คหรือเปล่ามีโน่นมีนี่หรือเปล่าสุดท้ายก็ไปดึงเอาโค้ช ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมาเป็น caretaker ก็คือรักษาการแทน ไปก่อนใน สอง นัดที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียม เราบุกไปเยือนเกาหลีใต้ก่อน แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก วันอังคารนะครับ มีนาคมเราก็จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน ใครสะดวกก็เรียนเชิญที่สนามครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะไปที่สนามก็รับชมกันสดๆแบบถูกลิขสิทธิ์ได้เลยครับ ทางช่องไทยรัฐทีวีทั้งสองนัดเลยครับ สำหรับวันนี้เกรียนบอลไทยอัปเดตก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ